วันนี้พามาชมนะครับกับ 2 คันนะครับที่ต้องบอกว่าเดือนหน้าทำโปรโมชั่นนะ แต่ผมเอามาให้ดูก่อนใครนะครับ ก็กับรุ่นตอนเดียว Isuzu แล้วก็ 4 ประตูนะครับ ตัวเตี้ยนะ ก่อนไปรับชมกันฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ผมนะครับ คนละ1ไลค์นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ กับคันนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นตอนเดียวนะครับ ปี 20 นะอ่ะ ด้านหลังมีแคลิบอยแบบนี้ทรงสูงนะครับ แล้วก็รอบคันนะ เช่นเดิมนะครับ ที่นี่คือให้พี่ๆได้เห็นนะครับ รถที่มัน ใช้งานมานะครับ ยังไม่ได้เก็บเคลมต่างๆ ให้ แต่ว่าพี่ๆไม่ได้รับรถแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวผมนะทำการที่จะปรับสภาพให้นะครับ แล้วก็ขัดสีสปาอะไรต่างๆให้นะครับจุดไหนที่มันนอกเหนือใบเคลมนะ อาจจะมีถ้าพี่อยากทำแล้วกันนะครับ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ อย่างเช่นฟิล์มแบบนี้นะครับ แต่ว่าไอ้จุดที่เป็นอุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับก็ในส่วนอื่นๆนะครับ ของเราเนี่ยซื้อสดไม่มี VAT นะ ซื้อสดไม่มี VAT เลย ถามว่าบริการไฟแนนซ์ก็มีให้นะ แต่ขอคนที่ประวัติดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าไฟแนนซ์มันค่อนข้างยากนะครับก็ดูรอบคันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูเรื่องของเครื่องยนต์ด้วย นะครับ วันนี้รีบมาทำ รุ่นนี้ก่อนนะ เพราะว่าต้องบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยพฤศจิกานะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะขายอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ 269,000 ฟังไม่ผิดนะก็ปี 20 นะครับ ก็เลือกได้หลายคันเลยนี่ หันไปดูด้านนู้นนะครับ หลายคันเลยนะ ก็มาดูคันนี้กันก่อนนะครับ อ่ะ ทุกคันของเรานะครับ สังเกตนะเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำมันอะไรไหลเยิ้มนะ เพราะทุกคันของเราเช็คระยะตามกำหนดนะ ก็คือเข้าศูนย์ตลอดนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะอย่างเช่นรถบ้านนะ มันอาจจะมีแบบว่าเขาไม่ได้เข้าบ้างแต่ของเราเป็นข้อบังคับเลยนะครับอ่ะถ้าใครดูคันนี้นะครับน็อตเดิมๆเลยนะครับน็อตเดิมๆนะ แต่ว่าตรงนี้อาจจะมี ทำสีมาบ้างนะ น่าจะมีอุบัติเหตุฝั่งนี้นะ แต่เก็บงานให้แล้วไม่ได้เสียโครงสร้างหลักอะไรนะครับ ปกติเลยนะครับ ก็ขับได้ใช้งานได้ราคาเริ่มต้น 269,000 บาทนะ ก็ แบตเตอรี่นะ ผมดูแลให้ถ้าวัดค่าแล้วมัน เกิดว่าค่ามันต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการเคลมให้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ ประมาณนี้ 269,000 เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ พวกสติกเกอร์ผมลอกออกให้นะ แล้วก็ขัดสีให้นะครับ อ่ะ คันนี้ไมล์109,000นะครับ ไมล์109,000ก็ไม่ได้เยอะนะ รถใช้งาน 5 ปีนะครับ ภายในเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับก็ให้สวยๆเลยนะก็ล้างสปาทำความสะอาดนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับอ่ะดูเอกสารกันหน่อยนะครับ ในส่วนของภาษีถ้าอย่างผมต่อให้เรื่อยๆอยู่แล้วนะเพราะหน้ารถมันเป็นปี 69 ยังไม่หมดถ้ามันขาดยังไงเราไม่มีขาดอยู่แล้วเราต่อให้เรื่อยๆนะครับเอกสารนะครับของเราชัดเจนนะปี 20 ก็คือ 20 แท้ๆนะไม่มีแบบว่าไปหลอกนะครับว่าซื้อรถไปแล้ว มาดูอีกทีปี 19 นะอ่ะแล้วก็ลำดับที่ 1 ของเราเป็นอาคเนแคปิตอลนะครับอาคเนเนี่ยก็เป็นบริษัทของผมเลยนะครับก็คือปล่อยรถให้เขาเช่านะเช่าซื้อแล้วกันเขาเรียกว่าเช่าซื้อก็ ระยะเวลาแล้วแต่นะ3 ปี 4 ปี 5 ปีนะครับพอหมดสัญญานะครับเขาไม่ต้องเป็นภาระเขามาคืนกับเรานะครับ เรามีกำไรส่วนหนึ่งจากตรงนั้นนะครับเราก็มาขายต่อในราคาที่มัน ถูกกว่าตลาดถูกกว่าเต็นท์นะครับเพราะฉะนั้น ซื้อที่นี่เนี่ยคือต้นทางรถมือสองนะเต็นท์ก็เอาจากเราไปลานประมูลก็เอาจากเราไปนะครับมาดูคันที่2นะครับ รุ่นนี้ทำโปรโมชั่นเหมือนกันนะ ราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้บอกก่อนเลยนะครับราคาเริ่มอยู่ที่ 403,000 นะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะแต่ว่ามันมีให้เลือกพอสมควรนะครับใครที่ ต้องการที่จะซื้อนะครับก็ติดต่อมานะครับ บอกว่าเป็นราคาโปรโมชั่นของพฤศจินะก็ณตอนนี้นะบางคันบางรุ่นอาจจะสามารถจองได้เลยนะครับบางคันก็อาจจะต้องไปจองพฤศจินะก็ทำเผื่อพี่ๆไว้ล่วงหน้านะครับจะได้แบบ รู้ก่อนใครนะนี่ภายในนะครับ มีขยะแบบนี้นะครับคือบอกตรงๆเลยก็คือใช้งานมาแบบไหนเราให้เห็นแบบนั้นนะครับเรายังไม่บิ้วนะครับเรายังไม่บิ้วเพราะฉะนั้น ถ้าทำความสะอาดแล้วนะครับสวยๆแน่นอนนะครับ อ่ะด้านหลังนะครับ ด้านหลังปกติไม่มีอะไรนะครับรอบคันโอเคนะครับแคลิบอยฟิล์มก็โอเคอยู่นะ ดูภายในหน่อยนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้สปาให้อีกทีหนึ่งนะครับ เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย 180,000นะ ไมล์ อยู่ที่ราคาด้วยนะครับไมล์อยู่ที่ราคาด้วยราคา คันนี้อย่างที่บอกเริ่มต้น 403,000 นะครับแล้วก็มียันไปถึง 450,000 อะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่นะ สตาร์ทหน่อยคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะเมื่อกี้เป็นเกียร์ธรรมดาเพราะตอนเดียวส่วนใหญ่เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนะอันนี้เป็นออโต้และตัวเตี้ยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ห้องเครื่องเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทำความสะอาดอะไรแต่ถ้าพี่ๆ ซื้อนะเดี๋ยวผมจัดการสปาแล้วก็คือเรียกว่าล้างแล้วกันนะแล้วก็ทำความสะอาดห้องเครื่องให้นะครับ นะลงแว็กให้เลยนะก็ รถคันไหนนะครับถ้ามีชนนะครับ ผมจะบอกตามตรงนะครับคันไหนไม่มีชนก็บอกตามตรงคันไหนชนหนักเลยนะครับก็บอกตามตรงแต่ราคาที่ชนหนักก็อาจจะถูกลงมาเยอะพอสมควรนะเพราะฉะนั้นทุกคันซื้อได้ของที่นี่นะแล้วก็ ถ้า ปกติอะถูกกับเต็นท์อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันชนหนักหรืออะไรเนี่ย มันต่ำกว่าพี่ก็พิจารณาดูว่า ในราคาที่สภาพนั้นพี่โอเคไหมรับได้ไหมถ้ารับได้เอาไปใช้งานได้ เพราะว่ารถทุกคันอย่างน้อยเครื่องดีนะเครื่องดีแล้วก็พวกยางนะครับ เราไม่ได้ดูแลแค่พวกเครื่องยนต์นะเดี๋ยวผมสุ่มแล้วกัน ผมไม่รู้นะว่าไม่ได้ดูมาก่อนนะ ว่าคันนี้ยางปีอะไรนะครับ ลองดู อ่ะ ไม่ได้ดูมาก่อนจริงด้วยนะ มองไม่เห็น ฝั่งนี้ไม่มีนะ <laughs> ไม่มีจริงๆอ่ะดูข้างหลังสิ ข้างหลังมีอ่ะ โอเค บางทีมันกลับด้านหรือเปล่านะปี24นะครับสำหรับยางนะยางดอกเหลือๆปีก็ปีเดียวเองนะเพราะฉะนั้นซื้อไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับทุกคันนะปียางปี24 25ทั้งนั้นนะก็ซื้อไปก็ประหยัดนะในการที่จะไม่ต้องคือเอาไปดูแลต่อได้เลยนะเช็คระยะต่อเนื่องได้เลยนะครับก็อ่ะคันนี้มีหลายคันนะโปรโมชั่นอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ตอนเดียวก็อย่างที่เห็นนะมีทั้งโกดังบางนาและโกดังเทพรักษ์เดือนหน้าบอกเผื่อไว้นะครับรถจะมาแน่ๆแล้วนะประมาณ300กว่าคันนะครับ300กว่าคันนะจริงๆมีทั้งหมดประมาณ600กว่านะแต่ ยังไม่ confirm มาทั้งหมดถ้า เอาแน่ๆนะ300กว่าคันเพราะฉะนั้นมีรถให้พี่ๆได้ซื้ออีกเยอะแน่นอนนะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากไว้กับ2รุ่นนี้นะสนใจรุ่นอื่นๆนะเบนซ์ BM รถหรูอะไรต่างๆเอาผาดก็ ทักมาได้โทรมาอยากให้โทรมานะครับผมอยู่ติดกับไบเทคบางนานะครับ ติดต่อ 0917785117 นะครับก่อนไปฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD นะครับฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคนละ1ไลค์สวัสดีครับ